กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง อย่าทำร้ายตนเองด้วยความคิด ทำชีวิตของตนให้สดใส พัฒนากายจิตอยู่ร่ำไป สุขใดๆไม่มีเปรียบเทียบปล่อยวาง มีสติกำหนดรู้อยู่เสมอ ทำเลิศเลอมีเพราะใจที่เป็นกลาง รู้แล้วละทำจิตให้ใสกระจ่าง สุขสว่างเพราะใจใฝ่ความดี